สำหรับพระใหม่พระหนุ่ม พระเด็กเนี่ย หลายท่านเนี่ยก็ เรียกว่าตั้งตารอ นะ บวชมานี่ก็นับวันว่าเมื่อไหร่จะออกพรรษาจะได้สึกออกไป การเป็นพระเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีอิสระ นะ ส่วนใหญ่ก็จะ มีความเห็นอย่างนั้น อยู่ด้วยความยากลำบาก จะไปไหนก็ไม่ได้แล้วยังมีวินัยมีศีลเยอะเลยจะทำอะไรก็ไม่ได้ จะไปไหนก็ไม่ได้ หรือว่าบางท่านก็คิดว่าเออ ชีวิตเนี่ยมันต้อง ไปสร้างฐานะสร้างครอบครัวอะไรมีภาระรออยู่ก็จะรีบไปทำ ไอ้พระหนุ่มในบางทีก็เรื่องผู้หญิงเนี่ยแหละ แฟนรออยู่ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิตฆราวาส บางคนบวชมาเนี่ย จะไปสอบอยู่แล้ว สึกก่อนก็มี นะที่ไปสอบก็มีข่าวนะพระเขาเล่ากันเนี่ยไอ้นี่บวชมา เกือบจะสามเดือนอยู่แล้วได้ข่าวว่า แฟนไปมีคนใหม่ ผ้าเหลืองร้อนสึกไปเลย มาสอบได้วันหนึ่งหรือว่า จะสอบวันหนึ่งเลยนั่นนะ สึกไปเลย อันนี้ก็ถือว่าจิตใจมันร้อนนะ ร้อนด้วยกามกิเลส ด้วยโทสะ คุม อารมณ์คุมกิเลสไม่ได้ก็สึกไปก่อน ไม่ครบพรรษาเนี่ย การเป็นพระเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไม่มีอิสระ อย่างเขาว่านั่นแหละ เมื่อก่อนเคยอยู่ นอกวัดก็ไปไหนมาไหนก็ได้ มาอยู่วัดจะไปไหนก็ ลำบาก ออกนอกวัดก็ต้องมีกิริยาที่เรียบร้อย จะไปเฮฮาอะไรก็ไม่ได้ สำคัญคือเรื่องศีลเนี่ยมันเยอะเหลือเกินอยู่ในวัดก็ยังมีศีลคุมอีก ไม่มีอิสระ แต่บางคนนะเขาพูดว่านะเขาบอกว่า ถ้าให้เป็นพระเนี่ยติดคุกจะดีกว่า นะ คือมันเหมือนกับไม่มีอิสระนะอยู่ในคุกมาถึงมันจะอยู่ในคุกแต่ว่ามันจะทำอะไรก็ยัง วินัยมันไม่มีเหมือนพระ ติดคุกดีกว่า ถ้าให้บวชนะ หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมพระฝรั่ง ลูกศิษย์หลวงปู่ชาเนี่ย ท่านเคยเล่าให้ฟัง หลวงพ่อพรหมเป็นฝรั่งอยู่อยู่บวชอยู่กับหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง ตอนหลังท่านก็ไปสร้างวัดที่เมืองเพิร์ธ ประเทศออสเตรเลีย ครั้งหนึ่งเนี่ยมีโยมนิมนต์ท่านไปเทศในคุก ในคุกของ ประเทศออสเตรเลีย อาจารย์ก็เคยนะเขาก็นิมนต์ไปเทศในคุกหนองปลาไหลเคยไปเหมือนกัน นะก็คือว่าคนเป็นนักโทษแต่บางทีได้ฟังธรรมะบ้างมันก็จิตใจผ่อนคลายได้ความคิดได้ข้อคิดอะไรไป แต่ไอ้นักโทษหรือว่าคนอยู่ในคุกของเมืองนอกของฝรั่งเขามันไม่เหมือนกับเมืองไทยนะ คือฝรั่งเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์ เวลาพระไปเทศให้ฟังเขาไม่รู้จักหรอก ไม่รู้จักพระเพราะเขานับถือศาสนาอื่น พอหลวงพ่อพรหมไปเทศในพวก นักโทษก็ถามหลวงพ่อนะ หลวงพ่อ พระ ในศาสนาพุทธเนี่ย เขาใช้ชีวิตอย่างไร มีความเป็นอยู่ยังไง ไม่รู้จักพระมันก็ถามนะพระเขาอยู่เขา ใช้ชีวิตยังไง หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นพระเนี่ยมันต้องมีศีล มีข้อห้ามต่างๆมากมายเลย ข้อแรกเนี่ยห้ามมีเซ็ก ห้ามมีเพศสัมพันธ์ ห้ามจีบผู้หญิงแม้แต่จับตัวผู้หญิงก็ไม่ได้สำคัญเลย ห้ามมีเพศสัมพันธ์ เราเป็นพระไม่มีเพศสัมพันธ์ ดื่มเหล้าก็ไม่ได้ วิสกี้ไวน์เบียร์ สิ่งเสพติดต่างๆโคเคนกัญชา แอล เอส ดี อะไรที่เมาเนี่ยไม่ได้เลย ห้ามเด็ดขาด แม้แต่ความเพลิดเพลินต่างๆนะดูหนังฟังเพลงไปดูคอนเสิร์ตเล่นดนตรี กิจกรรมที่ไปเที่ยวต่างๆสันทนาการที่มีความเพลิดเพลินไปเล่นกีฬายิงนกตกปลา ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ได้ นะ ไอ้นักโทษมันฟังอย่างนี้มันก็ บอกว่า เออก็ แล้วพระมันจะหาความสุขจากตรงไหนเนี่ยเหมือนจะไม่มีความสุขเลยนะ แล้วหลวงพ่อเนี่ยวันๆเนี่ยหลวงพ่อใช้ชีวิตยังไง ก็อยากรู้นะว่าพระเนี่ย ใช้ชีวิตยังไงนะ วันๆเนี่ยทำอะไรบ้าง หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นพระส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัดเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ออกไปนอกวัด กุฏิที่เราอยู่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ใหญ่กว่าเตียงที่พวกเธอนอนนิดเดียว ไม่ได้นอนบนฟูกนอนบนเสื่อ บางครั้งก็นอนบนพื้นมีหมอนหนึ่งใบ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆในกุฏิ เสื้อผ้าเครื่องกันหนาวอะไรก็ไม่ได้มีเหมือนพวกเธอหรอก ก็อย่างที่เห็นเนี่ย มีผ้าใช้ผ้าสามผืนสี่ผืน <coughs> มันหนาวยังไงก็ห่มจีวรเอา ตื่นนอนตอนตีสาม ครึ่ง ทำธุระส่วนตัว แล้วก็ลงมาสวดมนต์พร้อมกันที่ศาลา สวดมนต์ตั้งแต่ตีสี่ทำสมาธิด้วยอะไรด้วยจนตะวันขึ้น ฟ้าสว่างก็ไปบิณฑบาต บิณฑบาตก็กลับมาฉัน แล้วก็ฉันแค่วันละมื้อเดียว ฉันเสร็จก็ไปทำงานต่างๆในวัด กวาดใบไม้ ทำความสะอาดกุฏิมีงานก่อสร้างอะไร บ้างก็ทำ ทำงานส่วนรวมเสร็จก็แยกย้ายกันไปตามกุฏิ เจริญสมาธิเดินจงกรมอ่านหนังสือศึกษาธรรมแยกกันไปทำ อยู่ด้วยกันเนี่ยเรา จะพยายามพูดคุยกันให้น้อยที่สุด จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แม้แต่เรื่องของโทรศัพท์ เราก็ไม่ใช้ โทรศัพท์มีอยู่ที่ส่วนกลางใช้เท่าที่จำเป็น ตกเย็นหกโมงครึ่งเราก็มารวมตัวกันสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิจนถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มแล้วเราก็เข้านอนบางท่านก็ยังทำสมาธิต่อจนห้าทุ่มเที่ยงคืนตื่นนอน ตีสามครึ่งชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในวัดนะ พอหลวงพ่อพูดจบอะไอ้นักโทษมัน คนหนึ่งมันบอกเลยบอก หลวงพ่อ ถ้าชีวิตหลวงพ่อลำบากขนาดนั้นนะผมนิมนต์หลวงพ่อเข้ามาอยู่ในคุกดีกว่า มันเห็นว่าถ้าถ้าเป็นพระเนี่ยอยู่ในคุกสบายกว่า นักโทษฝรั่งเห็นอย่างนั้นนี่เรื่องจริงนะหลวงพ่อผมท่านเล่าเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ใช่ การเป็นพระเนี่ยอาจจะลำบากกว่าพวกเธอที่อยู่ในคุก แต่ความต่างกันก็คือ ความสุข พวกเธออยู่ในคุกเนี่ยไม่มีความสุขเพราะว่าพวกเธอ ถูกบังคับถูกเขาจับให้มาอยู่พวกเธอจึงมีจิตใจที่ดิ้นรน นับวันนับคืนอยากจะ ออกจากคุก ใจมันดิ้นรน ไม่มีความสุข นะตอนหลวงพ่อเป็นพระถึงเธอมองว่าไม่มีความสุขกาย แต่จิตใจหลวงพ่อมีความสุข หลวงพ่อไม่ได้ถูกบังคับให้เป็นพระ จิตใจหลวงพ่อมีอิสระ ถึงสถานที่หรือว่าการปฏิบัติจะดูเหมือนไม่มีอิสระแต่จิตใจเนี่ยอิสระเต็มที่เลย จึงมีความสุขกว่า อาจจะตรงกับ สุภาษิตไทยนะสำนวนไทยนะว่า ครับที่ ครับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยากนะ สถานที่ต่างๆในบางครั้งมันไม่น่าอยู่หรอก แต่ว่าถ้าใจเรามันสบายมันอยากอยู่มีความสุขมันก็อยู่ได้ ต่างกันสถานที่ต่างๆสถานที่บางบางบางครั้งมัน เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสวยงาม แต่ถ้าใจไม่สบายเนี่ยมัน หาความสุขไม่ได้หรอก ดูเถอะบางทีคนมีเงินมีทองมากมายนะ แต่ถ้าชีวิตเขา หาความสุขไม่ได้มีแต่กิเลสมีแต่เรื่องดิ้นรนไขว่คว้าต่างๆนอนห้องแอร์ก็นอนไม่หลับ แต่พระนี่สบายนอนเสื่อนอนพื้นก็นอนหลับได้ พระพุทธเจ้าจึงพระองค์ตรัสไปนะบอกว่า ชีวิตฆราวาสเนี่ยเป็น ชีวิตที่คับแคบ ไม่มีอิสระไม่เหมือนกับสมณะที่มีอิสระ พระองค์บอกว่า ชีวิตฆราวาสเนี่ยมันถูก ถูกครอบงำถูกผูกมัด ด้วยกามกิเลส กามกิเลสในใจเราเนี่ยมันเหมือนกับพระเจ้าตรัสนะเหมือนกับเชือกที่มันผูกมัดอยู่ เป็นเชือกที่มองไม่เห็น มัดเหมือนกับว่ามันหลวมๆเนี่ย แต่แก้ยากที่สุดเลย การจะตัดเชือกมัดตัวเชือกกิเลสที่มัดตัวเนี่ยมันยาก มันหลอกเรา ครับที่อยู่ครับที่อยู่ได้ ครับใจอยู่ยากเป็นข้อคิดนะเวลาฝากเอาไว้พิจารณากัน เดี๋ยวสวดมนต์